ว้าวว้าวดูดิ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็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 ว เอาหายก่อนนะ อ้าวเมื่อกี้เนี่ย หนึ่งร้อยดวงเลยขอบคุณค่ะคุณ อ่า ตั๊กใช่ไหมหรือว่าอะไรเนี่ย ดาวอ่ะให้หนูแบบเป็นปากเดี๋ยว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 ก็มาอีกเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เนี้ย เดี๋ยวก็มีอีกเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกขอหน่อยขอหน่อย
หัวใหญ่จุด
ขอปากปากกว้างๆให้หนูหน่อย เห็นฟันด้วยอ่ะอ้าปากดิอ้าปากมายัง อ้า ยังไม่มายังไม่มาแป๊บนึงแป๊บนึง
จะแจนจำให้หน่อยจะแจนจำให้หน่อยหมดแล้ว
อ๋อ เอาไปให้เดินไปตรงนั้นไปบอกพี่ล่าพี่ล่าจ๋าเอาเอากล่องนมให้หนูหน่อย
จำหัวแบบ พี่เราเอาจะมาให้หน่อยไปกินหมดแล้ว
พลอยกินหมดแล้วเอาค่ะเอาเฉพาะกล่องนมค่ะขวดอยู่นี่ละ มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วใช่ไหมเนี่ย มาไหมมาไหมใช่ตรงนี้ไหมใช่
ของกระแจน
โอ้มาแล้วมาแล้วลูกดูปากดิอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ พี่พลอย เอาหาย
อ้าว
หายแล้ว หายแล้ว
อาหารเยอะแยะ
เออเมื่อกี้เดี๋ยวอย่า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 กดลงอย่ากดลงไม่เอาไม่เอาห้ามมากดลงของยายมันไม่ใช่อันนั้นน่ะ
นี่
นั่นเห็นไหมน่ะมันอ้ามาแล้วนั่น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 ดูเพชรพลอย
อืม ยา เอา
สวัสดีคุณยายหรือยังสวัสดีค่ะหรือยังลูก
เออ ฮากิเฮ
สวัสดีค่ะ นี่ไง
นั่นคือ
มาแล้ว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 
มันเป็นหนูนะแม่
แมวเป่าเอ้ยมากินตับคนเด้อมากินตับคนเด้อ แมวเป่าเอ้ยแมวเป่า ให้อยู่ด้วยกันอยู่ให้อยู่ด้วยกันอุ้ยเห็นไหมเสียงหายเลย
ชี
เสียงหายเลย
ยู บบี้เบิร์ดทูบู
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
โอ้ย
Happy เออ
ขอโทษนะ
โอเคขอบคุณค่ะที่หนูยังไม่ลืมหนูต้องทำอย่างนี้แหละหนูต้องขอโทษค่ะ หนูต้องพูดคำว่าขอโทษค่ะ อยู่ด้วยกัน รักกันรักกันประมาณ สามทุ่มครึ่งนะยายจะเอานอนนะ ยายจะเอานอนนะสามทุ่มครึ่งนะคะ พี่พลอยพี่พลอยเอากิ๊บให้ยายหน่อยกิ๊บสีเหลืองอะกิ๊บสีเหลืองตรงนั้นอะ ค่ะตรงนั้นล่ะค่ะ
ขอบคุณ
ของยายได้ไหมยายขอได้ไหมยายหลับตาแล้วยายขอได้ไหมคะ ยายขอได้ไหมคะ ร้องไห้ยายร้องไห้
มา
อะ อะไรจ๊ะ อ๋อ ยายกินมามาเอาก็หนูก็นอนกินสิลูก นอนกิน